สวัสดีครับ มื้อนี้เราได้อันนี้มาครับ ลูกอินทผลัมนะครับ พันธุ์บาฮีนะครับ กิโลละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับอ่า เทื่อแรกที่ได้กินลูกสดนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมเบิ่ง อัน ไปศึกษาวิธี กินลูกสดมันนะครับ เขาว่าให้กินทาง กินทางขวางๆแบบนี้นะครับ อย่ากินทางก้น อย่ากัดทางก้นนะครับ เขาว่ามีแฮ่งมี รอยหลายๆนี่แฮ่งสิแซ่บ แฮ่งหวานเขาว่านะครับ เดี๋ยวเราลองกินทางขวางคือเขาว่าเบิ่ง อืมหวานครับ
เดี๋ยวนะ แล้วจะเคาะออกทำไม
หวาน หวาน หวานแรงครับ แต่ว่าตรงเปลือกสิกรอบๆแหน่ อืม แต่ก่อนเคยกินแต่แบบที่มัน เป็นแห้งๆมาแล้วนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ เอามา เอาต้นพันธุ์มาปลูกในภาคอีสานได้แล้วนะครับ อินทผลัม เริ่มเห็นหลายแล้วครับ แถวอำเภอเดช อ่า แถวกันทรลักษ์จั่งซี้ก็เห็น เห็นแล้วครับ เขาว่าต้นพันธุ์ต้นหนึ่งนี่ราคาแพงแรง ประมาณ พันสองร้อยบาทนะครับ ต้นพันธุ์ของอินทผลัม เดี๋ยวสิ ลองเอาในไปกาเบิ่ง ไปเพาะเบิ่ง เผื่อมันสิติดนะครับ จั่งบ่ต้องเสียเงินพัน <laughs> ครับผม สรุปว่ารสชาติ หวานดีนะครับ มีความกรอบ มี มีฝาดๆหน่อยหนึ่งนะครับ นี่พันพันธุ์บาฮีนะครับ สิสิแซ่บกว่าหมู่เขาว่านะครับ ครับผม อ่า คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ